สวัสดีครับเมียพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ครับ วันจันทร์ที่สิบสองเดือนกันยาครับฮานอย วี ไอ พี ก็ไลค์ก็ติดตามครับเมียพารวยให้โชคให้มาครับให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยมาเบิ่งกันครับเลขมันมาอีกแล้วครับเมียอ่ะมันมาครับเมียพารวยฮานอย วี ไอ พี ครับ
อ้าวลงแปดสามตาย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 แปดสามอืมใส่สามสองห้าเออแม่บ่ได้ลงสามสองมันเออมันออกเลย
ก็เจ้าว่ามันสิออกเจ้าก็เปลี่ยนเป็นสี่สามหั้นเดะ
เจ็ดสอง
เจ้าว่ามันตัวเก่า
อืมหกเก้ามันนี่นี่
อ่ามันมาหาโตครับมีแปดสองครับเจ็ดสองเจ็ดหกเก้าสองตัวสุดท้ายครับแปดสามครับแปดสามอ่าวิ่งโหลดครับแปดกับหกครับฮานอย วี ไอ พี ครับก็ไลค์ก็ติดตามครับเมียพารวยโชคกันมาครับเรารวยสุขสุขคน วี ไอ พี สวัสดีครับ